นายษิทรา เบี้ยบังเกิดแถลงข่าวว่ามีการโยงเส้นทางการเงินจากเว็บพนัน กล่าวหาว่าส่งผ่านบัญชีม้าของตำรวจแล้วก็โอนไปให้บุคคลใกล้ชิดผบ.ตร.รวมไปถึงสมาคมนักข่าว ซึ่งในชาร์ตเขียนว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะ ต่อมาสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยออกแถลงการยืนยันค่ะว่าไม่มีชื่อองค์กรตามที่นายษิทรากล่าวอ้างและเรียกร้องให้ระบุชื่อองค์กรให้ชัดเจนเพื่อการตรวจสอบเพราะว่าการแถลงข้อมูลนั้นคลุมเครือสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนค่ะ
นายษิทราก็ตอบโต้ทันทีนะครับโพสต์ตั้งคำถามว่ากรณีสมาคมนักข่าวออกมาตอบโต้เนี่ยได้ตรวจสอบคนในสมาคมหรือไม่ว่ามีการรับเงินใครหรือเปล่าโดยพาดพิงไปยังบุคคลอักษรย่อวแหวนครับตำแหน่งอุปนายกแล้วก็เปิดเผยชื่อธนาคารแล้วก็บอกว่าจะเอาเลขที่บัญชีที่รับเงินด้วยหรือเปล่า ล่าสุดนายษิทรายืนยันนะครับว่าในเวลานั้นคนที่รับเงินเป็นอุปนายกอยู่ในสมาคมสื่อแห่งหนึ่งครับมีเส้นทางเงินไปถึง6ครั้งแต่จำไม่ได้ว่ามีจำนวนเงินเท่าไหร่ซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับสมาคมนะครับเพราะหลักฐานบอกว่าเป็นพฤติกรรมเฉพาะบุคคลล่าสุดทางสมาคมนั้นก็ได้เปลี่ยนคณะผู้บริหารแล้วเมื่อวันที่5มีนาคมที่ผ่านมาครับ
เป็นตัวบุคคลครับอันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทางสมาคมนะครับเพราะว่าคนที่รับเงินเนี่ยเป็นอุปนายกในขณะนั้น นะครับนะแล้วตอนนี้ก็รู้ว่าเขามีการเปลี่ยนกรรมการ แล้วนะครับเปลี่ยนคณะผู้บริหารแล้วนะครับใน เดือนมีนาวันที่5มีนาที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะครับ
ThaiPBS ตรวจสอบไปยังผู้ถูกพาดพิงนะครับซึ่งมีตำแหน่งเป็นอดีตอุปนายกสมาคมนักข่าวชี้แจงครับชี้แจงว่ากรณีที่ตำรวจโอนเงินมาที่บัญชีส่วนตัวเป็นการซื้อแอดหรือโฆษณาของคอปแมกกาซีนซึ่งเป็นนิตยสารเกี่ยวกับตำรวจนะครับสาเหตุที่โอนมายังบัญชีของตนเพราะผู้โอนคุ้นชินกับการโอนแบบนี้ซึ่งตนเองจะโอนให้กับนิตยสารอีกทอดหนึ่งครับโดยมีใบเสร็จรับเงินยืนยันทุกครั้งแล้วก็ยืนยันว่าเงินดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับสมาคมนักข่าวแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับต้นสังกัด ขณะที่นายวัฒนชัยยะนินทรอุปนายกคนปัจจุบันที่เพิ่งจะรับตำแหน่งเมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมายืนยันนะครับว่าไม่เคยรับเงินหรือส่วยจากเว็บพนันขณะที่โฆษกสมาคมยืนยันครับว่าได้ตรวจสอบภายในไม่พบบัญชีกสิกรไทยที่ใช้รับเงินตามที่นายษิทรากล่าวอ้าง จากนี้จะส่งสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติตรวจสอบต่อไปครับ
อีกด้านหนึ่งมีรายงานว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีผู้สื่อข่าวรับเงินจากตำรวจระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากกรณีที่เมื่อปลายปีที่แล้วที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเปิดเผยว่าได้จ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้สื่อข่าวบางคนนะคะประเด็นนี้มีรายงานว่าสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติและ3สภาวิชาชีพตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีกรอบระยะเวลา90วัน ผลสรุปการตรวจสอบใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ และพบข้อมูลเบื้องต้นว่ามีการให้และรับเงินจากนายตำรวจระดับสูงจริง ปัจจุบันผู้สื่อข่าวบางคนลาออกจากต้นสังกัด แต่บางคนแม้ยอมรับว่าเคยได้รับค่าตอบแทน แต่รับแค่ครั้งเดียวไม่ใช่รายได้ประจำ และคาดว่าผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการนั้นจะเปิดเผยเร็วๆนี้ค่ะ